ฝันสลายวาเลนไทน์สำหรับพระเอกหนุ่มบอย ปกรณ์ ล่าสุดเจ้าตัวประกาศติดโควิด-19 ในวันวาเลนไทน์ โดยเจ้าตัวแจ้งผ่านไอจีว่า เพิ่งได้รับแจ้งผลการตรวจโควิดแบบ PCR test วันนี้ว่าผลเป็นบวก ก่อนหน้านี้มีอาการเจ็บคอ มึนหัว คล้ายมีไข้อ่อนกลางดึกที่บ้าน ตอนนี้กำลังเข้าสู่กระบวนการรักษาตัวตามขั้นตอน เลยมาแจ้งให้ทุกท่านที่เจอผมในช่วงนี้ให้สังเกตอาการด้วย ขอโทษและขออภัยทุกท่าน ส่วนงานหลังจากนี้ที่อาจจะได้รับผลกระทบไปด้วย ยังไงผมจะรีบติดต่อส่วนตัวไปนะครับ ขออภัยในความไม่สะดวกจากใจครับ